สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่ช่องปอยเดอะอายูนะคะ ก็คือตอนนี้เนาะเป็นเวลา เก้าโมงสี่สิบห้านะคะทุกคนซึ่ง เออเราก็จะมาทำคลิป vlog หนึ่งวันนะคะ อยู่บ้านปอยทำอะไรบ้างนะคะเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็อืมนั่นแหละวันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์เนาะก็เลยแบบปอยไม่มีห่างหายในการทำคลิปอยู่บ้านแบบในนานมากนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย นานๆลงทีทุกคนดูสภาพปอยดิคือคือตอนนี้อาบน้ำเสร็จทาแป้งทาแล้วก็ทาปากอย่างเดียวนะคะ คือไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งอะไรเลย ถ้าทุกคนดูสภาพผมปอยเดี๋ยวปอยยังไม่ได้มัดผมเลย คือแบบ อยู่บ้านเนาะทุกคนก็เรียวๆไปเลยนะคะ คลิปอยู่บ้านก็คือคิด คอนเทนต์ได้เมื่อเช้านะคะ ก็เลยแบบเออทำคลิปนี้เลยดีกว่า ก็อยู่บ้านเนาะเอาเรียวๆไปเลยอะทุกคนไม่ต้องมีพิธีอะไรมากเนาะก็ นี่นะคะ ทุกคนเราก็เอาการบ้านลงมาทำนะคะ ซึ่งมันไม่ใช่การบ้าน บอกไงเดีย คือครูขอให้ทำแบบไปเรื่อยๆเออมันก็การบ้านนี่แหละวะ นั่นแหละทุกคนถ้าคลิปนี้อาจจะพูดวนๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่า ช่วงนี้คือไม่ค่อยได้อัดคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบ ห่างหายในการพูดคลิปแบบนี้ไปนานก็เลยอาจจะวนๆนิดนึงนะทุกคนโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ เป็นเวลาปอยนั่งเล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วตอนนี้ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงไปเป๊ะเลยนะคะ ทุกคนมันก็คือเห็นปอยปล่อยผมแล้วเราจะมา ถักเปียกัน ทุกคนเราจะลองถักเราจะมาถักเปียกันนะคะ ทุกคนปล่อยผมอย่างนี้มันก็ ร้อนมัดผมมันก็ร่วงใช่ไหมเราก็ ถักเปียดีกว่านะคะ ทุกคน ก็ซึ่งแหวกกลางเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะอยู่บ้านไม่เป็นไรทุกคน มันไม่น่าตรงแน่นอนเลยอะโอ๊ะโอ๊ะ หวีก็หวีไปค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรอืดๆอะไรก็ขอไปด้วยนะคะ ทุกคนปอยเปิดพัดลมเนาะ เนี่ย <laughs> เย็น มันร้อนอะถ้าไม่เปิดก็ร้อนอะ ตอนนี้ก็คือผม ผมปอยไม่ตรงแล้วจ้าล่าสุด ใหม่แหวกใหม่ แหวกใหม่นะทุกคนมัน ทำไมไม่ตรงอ่ะ สภาพสู้ชีวิตมากอ่ะ มัดน้อง ข้างหนึ่งนะเหมือนเด็กประถมเลยอ่ะ โอเคงั้นมามัดไปข้างหนึ่งนะคะแล้วข้าง นี้เราก็จะมาถักกัน ทุกคนถ้ามีเสียงกึกกึกกึกตรงไม้ก็ขอโทษบางทีมือมันไปโดน มัดค่ะทุกคน นี่แหละค่ะกระจกก็คือกล้องของเรา แล้วก็ นี่นะทุกคนถักเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ยก็โอเคอยู่นะได้อยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมา ถักอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเรามา ดูก่อนที่ปอยถักเสร็จเลยแล้วกันเนาะ อย่าบอกคนดีว่าพี่บีสองรักน้องบีหนึ่งจังเลยนี่นะคะทุกคนตอนนี้นะเราก็ถักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสภาพก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะข้างนี้ก็เห็นชัดหน่อยข้างนี้แสงไม่ค่อยมีนะ นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาติดกิ๊บสองตัวนี้นะคะ นี่เลยเป็นสีน้ำตาลตอนแรกเราจะซื้อเป็นสีขาวนะแต่ว่ามันไม่มีทุกคนก็เลยได้สีน้ำตาลมาแทนเนาะทุกคนก็จะมาติดตรงนี้นะคะเพื่อความน่ารักนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะหา ว่าจะหาดูกิ๊บที่มันแบบเป็นสีขาวอยู่ อุ้ยกลับด้านเปล่า ถูกแล้วด้านนี้ต้องติดด้านนี้ดิ นี่นะทุกคนนี่น่ารัก อันนี้นะคะเราก็จะติดแบบนี้ ติดไปเลย นี่นะทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะดูแบบถักแล้วแบบหน้าดูแบบโตไปเลยทุกคนนะเราก็ จะ เอาหวีนิดนึงเราทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราก็จะมานั่งทำงานกันได้สักทีนะก็คือ ว่าจะทำการบ้านมานานแล้วก็คือไม่ได้ทำสักทีนะ มัวเลื่อยเปื่อยเลื่อยอะไรไปมั่วตัวไปหมดตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวทำงานก่อนนะคะแล้วเราไว้มาเจอกันอีกทีนะคะ
Five minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ในสิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีแล้วนะคะทุกคนซึ่งห้าโมงแล้วนะทุกคนเราก็ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเราทำ การบ้านไปได้ เท่านี้อยู่เลย คือมือไม่เขียนเมื่อกี้เพื่อนมาด้วยแล้วก็เลยยังไม่ได้ทำนะทุกคนนั่งดูอะไรเพลินเล่นเพลินเลยทุกคนงานยังไม่แตะเลย แล้วเราก็จะมานั่งกินอีกแล้ว นี่เมื่อกี้เราไปแกะมาจกมาแล้วจะหมดแล้วนี่ ก็เลยมาอัดคลิปให้ดูอันนี้นะคะก็จะกินนะคะมีแต่ช็อกโกแลตทั้งนั้นเลย ติดฟันด้วยทุกคน ฟันผุก็ให้คราวนี้แหละ เออ หมด เราก็มากินต่อ เราก็จะดูหนังใน iPad นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะขอด้วย ดูหนังใน iPad แล้วก็กินขนมไปด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะดูหนังกินอะไรไปเรื่อยเปื่อยก่อนนะทุกคน คือนอกจากจะกินทำงานดูหนังแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรเยอะเลย ก็คือตอนนี้ยังไม่กินข้าวนะคะเพิ่งยังไม่หิวเราก็เลยจะ กินขนมก่อน
Five minutes later.
โอเคทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา ห้าโมงสี่สิบห้านะทุกคนนี่นะคะเราก็มาเจอกันเกี่ยวเราก็ กินอีกแล้วค่ะ คลิปนี้จะมีแต่กินไม่ได้นะทุกคน นี่ค่ะเราก็จะกินเป็นน้ำแข็งใสนะทุกคน เพิ่งกินไปหยกหยกกินอีกแล้ว อร่อยมากๆเลยทุกคน ก็คือคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยนอกจากจะกินกินกินแล้วก็กินนะคะทุกคน แล้วก็ขอตัว ไปกินก่อนนะทุกคน เราเรามาดูกันค่ะว่าเรากินอีกหรือเปล่า
Five minutes later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เที่ยงสามสิบสามแล้วนะซึ่ง ตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำนะคะเราก็จะมาดาวน์โหลด ของตกแต่ง เนี่ยทุกคนจะเราโหลดของตกแต่งลง ไปทำป้ายกันนะคะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็จะมาทำป้าย ลง TikTok นะคะทุกคนใครยังไม่ได้ติดตาม TikTok ปอยนะคะจะมีสอง TikTok นะคะคือ TikTok ไว้ลงแบบขายป้ายอะไรประมาณนี้นะคะ TikTok นึงนะคะแล้วก็ TikTok ที่แบบอ่านคลิป TikTok นึงนะคะแต่จะขึ้นให้คนละฝั่งนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะทุกคนตอนนี้คือ ก็หากลุ่มของตกแต่งไปนะคะทุกคนตอนนี้ก็ไม่มีอะไร จะหาของตกแต่งไปทำ วอลเปเปอร์นะนี่ เข้ากลุ่มมานะทุกคน ก็ถ้าใครสนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะก็สามารถทักปอยมาได้ที่ Facebook นะคะ รุจิรดานะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะทุกคนก็สามารถทักมาได้เลย อันนี้ก็จะเป็นแบบ ของตกแต่งอะไรต่างๆเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะคร่าวๆนะนี่ไม่ใช่กลุ่มของเรานะ ก็คือเป็นกลุ่มของคนอื่นนั่นแหละค่ะทุกคนแต่สามารถมาเข้ากับปอยได้นะ แบบเยอะมากไฟล์เยอะมากเลยนะทุกคนก็ สนใจก็สามารถเข้ากันได้เลยนะจะขอ รอแป๊บนึงนะเน็ตรีไฟล์เยอะมาก เก้าสิบเก้า อยู่เลยทุกคนเดี๋ยวเรากดให้ดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยอุ้ยน่ารักอ่ะ แต่ทุกคนตอนนี้เราก็จะมา นั่งทำสายหมูกันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะอัดคลิปลง TikTok ด้วยนะ นี่นะคะ ค่ะเรามาเริ่มทำกันเลย โอเคทุกคนตอนนี้ อุ๊ย
Five minutes later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นเวลา สี่โมงสิบเอ็ดนะแล้วนะคะ ก็คือเป็นเวลาสี่โมงแล้วเนาะ ก็ซึ่งปอยก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วนะคะ ก็ที่ปอยห่างหายไปเลยนะ ก็นั่งนอนดูหนัง แล้วก็บางทีก็นั่งเขียนงานบ้างนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้เขียนหรอก คลิปนี้ปอยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากให้ปอยทำคลิปเกี่ยวอะไรกับอยู่บ้าน หรือว่าที่โรงเรียนที่วิทยาลัยวิทยาลัยก็บอกนะคะทุกคน เดี๋ยวเราปอยจะมาทำคลิปนะคะทุกคน